ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ คลิปนี้มาตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ถามกันเข้ามานะครับว่าเอ๊ะรถผมเพิ่งไปทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาใหม่ทำไมนะครับ น้ำมันเครื่องดำอีกแล้วนะครับ มันดีหรือไม่ดีนะครับ หรือว่าเป็นที่ยี่ห้อน้ำมันเครื่องเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆครับเมื่อเราพูดถึง อ่าสีของน้ำมันเครื่องนะครับที่มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ ก่อนที่ผมจะไปตอบคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆว่าน้ำมันเครื่องมีสีดำดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆก็ มาฟังนะครับ เรามาฟังดูว่า อ่าน้ำมันเครื่องนะครับ มีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับ อ่าหน้าที่ของน้ำมันเครื่องเขาผลิตมาเพื่ออะไรเขาทำงาน ทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆคุณสมบัติหรือว่าหน้าที่ของน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น ในแบรนด์ผู้ผลิตเองหรือว่าแบรนด์อื่นๆที่ไม่ใช่แบรนด์ผู้ผลิตนะครับเพื่อนๆ สิ่งที่นะครับ สิ่งที่น้ำมันเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นของรถยนต์ของมอไซค์เรานะครับ จะเหมือนกันนะครับจะมีความเหมือนกันอยู่นะครับ มีอะไรบ้างที่เหมือนกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องเราก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำมันเครื่องแต่ละยี่ห้อนะครับที่เขาผลิตมานะครับ อ่าเขาผลิตมาด้วยวัตถุประสงค์ก็คือ อ่าใช้เป็นสารหล่อลื่นนะครับคำว่าใช้เป็นสารหล่อลื่นเราอาจจะจำแนกออกได้หลายๆอย่างนะครับเพื่อนๆอย่างเช่น นะครับ อ่า ช่วยลดความฝืดของเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆหล่อลื่นก็คืออ่าเป็นตัวเข้าไปช่วยลดความฝืดของเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือวัตถุประสงค์ที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับลำดับต่อมานะครับเพื่อนๆลำดับต่อมาน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ อ่า น้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องนะครับถ้าน้ำมันเครื่องเข้าไปหล่อลื่นแล้วนะครับไปช่วยลดความฝืดแล้วนะครับ อ่าดังนั้นเครื่องยนต์มันไม่ฝืดนะครับการเสียดสีมันน้อยลงนะครับ การเสียดสีมันน้อยลงมันก็มีผลดีตามมาก็คือ อ่าช่วยลดความร้อนของเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆนะครับที่แน่ๆนะครับอ่ารถบางรุ่นนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องไปนำพาเอา อ่าเขาเรียกว่า น้ำมันเครื่องไปนำพาเอาความร้อนมานะครับ อ่าหล่อลื่นแล้ววิ่งวิ่งกลับลงมานะครับ อ่ากลับมาที่ท้องอ่างบางทีนะครับ รถบางรุ่นนะครับน้ำมันเครื่องถูกดูดไป นะครับดูดไปไหนดูดไปที่ oil cooler นะครับเพื่อนๆเอาไประบายความร้อนที่ oil cooler นะครับก่อนที่จะกลับลงมาท้องอ่างอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าเห็นไหมน้ำมันเครื่องก็ใช้เป็นตัวลดความร้อนของเครื่องยนต์ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆลำดับต่อมาเลยนะครับเพื่อนๆ น้ำมันเครื่องที่เราใช้กันอยู่นะครับเพื่อนๆ นะครับน้ำมันเครื่องที่เราใช้กันอยู่นะครับ ก็นะครับ อ่าหนึ่งละอ่าหนึ่งในเหตุผลก็คือน้ำมันเครื่องจะต้องช่วยป้องกันสนิมนะครับ ป้องกันการเกิดสนิม เพราะว่ารูน้ำมันอ่าไม่ใช่รูน้ำมันสิ รูระบายอากาศนะครับ รูระบายอากาศที่อ่าต่อเข้ากับเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นช่องทางเข้าและออกของอากาศนะครับเพื่อนๆ ในขณะที่อากาศมันเข้าไปภายในห้องเครื่องนะครับ อากาศในอากาศจะมีความชื้นนะครับเพื่อนๆในอากาศจะมีความชื้นดังนั้น นะครับน้ำมันเครื่องจะต้องปกป้องและก็ป้องกันการเกิดสนิมภายในห้องเครื่องได้นะครับเพื่อนๆนะครับเห็นไหมนะครับนั่นก็คือวัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่ง นะครับของน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆเอาลำดับต่อมานะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องจะช่วยนะครับ อ่าน้ำมันเครื่องจะช่วยทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์นะครับเพื่อนอ้าวน้ำมันเครื่องไปทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์ได้อย่างไรนะครับเพื่อนๆก็คือในน้ำมันเครื่องเขาจะมี อ่า อ่าไม่ใช่ว่ามีหรอกนะครับน้ำมันเครื่องนะครับเขาก็จะขึ้น อ่าขึ้นไปชะล้างนะครับสิ่งสกปรกนะครับที่ติดอยู่ตามแคร้งเครื่อง นะครับที่ติดอยู่ตามแคร้งเครื่องนะครับรวมไปจนถึงคราบเขม่านะครับที่ อ่าเกาะอยู่ตามลูกสูบแหวนนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะเข้าไปชะล้างลงมาที่ท้องอ่างนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับเห็นไหมว่าน้ำมันเครื่องนี่เขาจะเข้าไปทำความสะอาด ภายในเครื่องยนต์ให้เราได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับลำดับต่อมานะครับน้ำมันเครื่อง นะครับ ครับเพื่อนๆลำดับต่อมาเลยนะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่อง นะครับน้ำน้ำมันเครื่องนะครับถ้าเป็นรถสองจังหวะเขาจะเรียกว่าน้ำมัน ทู ที นะครับ อาจะเข้าไปเป็นฟิล์มนะครับป้องกันกำลังอัดรั่วไหลนะครับเพื่อนๆถ้า อ่าลูกสูบแหวนมันแห้งลูกสูบแหวนกระบอกสูบแห้งนะครับเพื่อนๆนอกจากความสึกหรอจะเกิดขึ้นแล้วนะครับกำลังอัดนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงดูดนะครับหรือแรงอัดนะครับกำลังตรงนี้มันจะหายไปเพราะว่าถ้าไม่มีน้ำมันไปคั่นกลางระหว่างกระบอกสูบกับแหวนนะครับเพื่อนๆกำลังอัดมันจะลอดลอดแหวนนะครับหรือว่ารั่วไหลลงตามช่องว่างของแหวนลงสู่ท้องอ่างนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับน้ำมันเครื่องจึงเป็นฟิล์มป้องกันกำลังอัดของเครื่องยนต์รั่วไหลได้สังเกตได้จากถ้าเพื่อนๆใครเคยใช้สูบมือนะ สูบมือมันสูบไม่ลมไม่เข้าถ้าถอดออกมาใส่น้ำใส่จระบี หยอดน้ำมันเอาเข้าไปสูบใหม่นะครับเพื่อนๆตรงฟอยล์สูบนะครับมันก็จะอัดอากาศได้ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละนะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นฟิล์มป้องกันกำลังอัดรั่วไหลนะครับเพื่อนๆอาจะต้องไม่ก่อให้เกิดโคลนตมหรือตะกอนภายในเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจนะครับว่ารถ
ลำดับต่อมาครับ
อ่าถ้าเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับเขาจะมีระบบ อี จี อาร์ นะครับ อี จี อาร์ ก็คือระบบควบคุมมลพิษในรอบเดินเบานะครับในรอบเครื่องยนต์ต่ำนะครับก็คือการดักจับมลพิษแล้วก็เอามลพิษเข้าไปไว้ใน ท้องอ่างนะครับเพื่อรอการกำจัดอย่างถูกวิธีนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับเขม่าที่ อ่าเขม่าที่เป็นมลพิษจะเข้าไปอยู่ในท้องอ่างนะถ้าเป็นของรถยนต์นะ มันจะทำให้น้ำมันเครื่องของเราตกตะกอนเป็นโคลนเป็นยางเหนียวเป็นโคลนตม นะครับหน้าที่ของน้ำมันเครื่องที่ดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือจะต้องไปละลายตะกอนตรงนั้นนะครับ อาจะต้องไปละลายตะกอนจะต้องอ่าไปสลายตะกอนไม่ให้ตะกอนมันเกาะตัวกันเป็นกลุ่มนะครับเพื่อนๆถ้าเมื่อไหร่ ตะกอนเกาะตัวกันเป็นกลุ่มมันจะวิ่งไปอุดท่อทางเดินน้ำมันนะครับเพื่อนๆนะครับมันจะทำให้ปั๊มน้ำมันปั๊มไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นมอไซค์ของเราก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเมื่อไรรถสี่จังหวะของเราน้ำมันเครื่อง ตกตะกอนเป็นก้อนเป็นโคลนตมมันจะปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นพอปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับก็ไม่มีน้ำมันไปหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆครับก็จะทำให้เครื่องยนต์ของเราพังสึกหรอเสียหายนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ ลำดับต่อมานะครับเพื่อนๆขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับน้ำมันเครื่อง จะต้องไม่รวมตัวกันกับอากาศนะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องจะต้องไม่รวมตัวกันกับอากาศนะ ถ้าเมื่อไหร่น้ำมันเครื่องรวมตัวกันกับอากาศนะครับเพื่อนๆ เวลาที่เครื่องยนต์ทำงาน เวลาที่เครื่องยนต์ทำงานน้ำมันเครื่องมันอยู่ภายในห้องเครื่องถูกต้องไหม นะครับฟันเฟืองเฟืองเกียร์มันจะสลัดน้ำมันขึ้นไปข้างบนใช่ไหมพออ่าตัวฟันเฟืองเฟืองเกียร์อะไรทั้งหลายแหละมันสลัดน้ำมันขึ้นไปข้างบนทีนี้ตอนมันไหลกลับ ตอนมันไหลกลับถ้ามันรวมตัวกันกับอากาศมันตกลงมามันจะเป็นฟองอากาศใช่ไหม อ่าถ้าเป็นฟองอากาศแล้วทีนี้อ่ารถสี่จังหวะนะครับ รถสี่จังหวะเขาจะใช้ปั๊มน้ำมันเครื่องดูดน้ำมันเครื่องขึ้นไปหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์นะครับ อ่า ถ้าภายในน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าถ้าภายในน้ำมันเครื่องเป็นฟองอากาศน้ำมันเครื่องเป็นฟองอากาศนะครับเพื่อนๆปั๊มน้ำมันเครื่องมันก็จะดูดฟองอากาศขึ้นไปบ้างดูดน้ำมันบ้างนะครับอันนี้ก็คือปั๊มน้ำมันเครื่องอันนี้เป็นเวฟหนึ่งสองห้านะครับเพื่อนๆปั๊มน้ำมันเครื่องก็จะดูดจากตรงนี้แหละผ่านไส้กรองนะครับดูดขึ้นไปนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ามีฟองอากาศเข้าไปอยู่ในระบบทีนี้น้ำมันเครื่องมันก็ปั๊มไม่ขึ้นปั๊มขึ้นไม่พอปั๊มขึ้นไม่ทันหล่อลื่นไม่เพียงพอเครื่องยนต์ก็พังเสียหายในที่สุดนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับการที่เพื่อนๆบอกว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับน้ำมันเครื่องมีสีดำนะครับ อ่าจึงเป็นเรื่องที่ดีนะครับมันดียังไงนะครับเดี๋ยว อ่าเล่าสู่กันฟังต่อไปนะครับเพื่อนๆเอา
ทำไมผมถึงบอกว่าน้ำมันเครื่องดำมันดีนะครับ น้ำมันเครื่องที่ดำนะครับ เพื่อนๆอย่าไปโทษยี่ห้อน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อนๆน้ำมันเครื่องที่ดำเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าในคำว่าน้ำมันเครื่องที่ดำมันมีข้อสังเกตอย่างไรว่าดีไม่ดีมันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับเพื่อนๆการที่ผมบอกว่าน้ำมันเครื่องดำแล้วดีนะครับ มีข้อสังเกตอย่างไรนะครับเพื่อน อ่าเวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆเวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ สีน้ำมันเครื่องที่ปล่อยออกมานะครับเพื่อนๆจะเป็น อ่าสีดำที่ผมบอกว่าดีนะครับมีมีวิธีการสังเกตอย่างนี้นะครับเพื่อนน้ำมันเครื่องที่ดำไหลออกมานะครับ จะต้องไม่เหนียวไม่เหนืดไม่ตกตะกอนนะครับเพื่อนๆดำได้นะครับดำได้แต่ไม่เหนียวนะครับ เวลาดำปล่อยออกมาก็คงไหลเป็นน้ำมันเครื่องธรรมดาไม่ใช่ว่า ดำแล้วไหลออกมาเป็นโคลนนะครับอันนั้นก็คือไม่ดีนะครับ แต่คำในคำว่าไม่ดีอาจจะไม่ได้ไม่ใช่ ไม่ใช่น้ำมันเครื่องมันไม่ดี แต่อาจจะเป็นว่า อาตะกอนเก่ามันค้างอยู่ในห้องเครื่องของเราเยอะนะครับ เวลาน้ำมันเครื่องตัวใหม่เข้าไปชะล้างออกมามันก็เลยเหนียวอันนี้เพื่อนๆก็ต้องสังเกตดูนะครับ แล้วก็เวลาเพื่อนๆปล่อยน้ำมันเครื่อง เพื่อนๆลองเอาไฟฉายส่องดูซิน้ำมันเครื่องอ่ะมันมีเงาระยิบระยับเป็นเงาเศษเหล็กเศษอลูมิเนียมหรือเปล่า นะครับ ถ้ามีเงาระยิบระยับอ่ามีเศษเหล็กเศษตะกอนอันนั้นก็คืออาจจะมีความสึกหรอภายในเครื่องยนต์เยอะนะครับเพื่อนๆอันนั้นถ่ายรอบหน้าเพื่อนๆก็ต้องสังเกตด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับสุดท้ายก็น้ำมันเครื่องดำจะต้องไม่เป็นโคลนตมเป็นอันดีนะครับ น้ำมันเครื่องดำก็คือการชะล้างนะครับทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์นั่นเองนะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้นะครับก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่ถามเข้ามาเด้อนะครับ สวัสดีครับ